สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่าน วันนี้มาวิ่งเอกสารครับ วิภาวดีรังสิตซอยห้า นู่นนะครับ อาคารที่จะขึ้นไป สูงๆนู่นนะครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่านที่อยู่ต่างประเทศนะครับบ้านใกล้เรือนเคียงสปป.ลาวเวียดนามกัมพูชา นะครับสหรัฐอเมริกา นะครับ เดนมาร์กฟินแลนด์นอร์เวย์อังกฤษนะครับ ตะวันออกตะวันตกครับพี่ๆเพื่อนๆที่อยู่ต่างประเทศครับบ้านเราที่เป็นมีครอบครัวอยู่ต่างประเทศ ยินดีต้อนรับสู่ช่องอัมพรพีรจิตครับ วันนี้วิ่งเอกสาร วิ่งเอกสาร โน่นนะครับตึกสูงๆครับ กำลังจะขึ้นไป มารับเช็ค นี่มารับเช็ค ไปครับเดี๋ยวไปดูบรรยากาศข้างบนกัน จะเป็นยังไง ไปกันครับ ไปครับขึ้นลิฟต์กัน <laughs> ชั้นสิบหกครับ ชั้นสิบหกรับเช็ค อยู่คนเดียว <laughs> ในลิฟต์ไม่มีใคร ถึงยังครับ แป๊บเดียวนะครับลิฟต์รุ่นใหม่ ถึงแล้ว <laughs> อุ้ย ชั้นสิบหกครับถึงแล้วครับ ไปครับ มาดูวิวกรุงเทพครับเพื่อนๆ สูงนะฮะโอ้โหนู่นนะ บรรยากาศบนตึกชั้นสิบหกครับ กรุงเทพมหานครนนครับรถไฟฟ้า สถานีจตุจักรหรือว่าหมอชิด ด้านหลังจะเป็น รถไฟฟ้าชุมทาง บางซื่อนะครับรถไฟฟ้าสายสีแดง เป็นชุมทางที่ใหญ่มากนะครับ ของกรุงเทพเรา ตึกราบ้านช่องครับอาคารคอนโดเพียบ บรรยากาศคอนโดกำลังสร้าง ก่อสร้างกันเยอะครับ คอนโดมิเนียมก็เยอะ ไปครับลงไปข้างล่างกัน มาดูลิฟต์ว่าลิฟต์จะเร็วไหม มาแล้วไปครับ ชั้นหนึ่ง ครับสแกนออก แปะบัตรปึ๊บประตูเปิดไปครับกลับออฟฟิศได้ บรรยากาศสุขุมวิทซอยห้าไม่ใช่ วิภาวดีซอยห้าครับ กรุงเทพมหานคร ไปต่อกันที่ ห้าแยกลาดพร้าวครับ วันนี้งานมีสามที่ รถก็ยังโล่งอยู่ครับ สบายสบาย วิภาวดีรังสิตขาออกครับ มีสวนหย่อมด้วย สวยครับ ตึกสูง ไปครับวิภาวดี ห้าแยกลาดพร้าวกันต่อ ห้าแยกลาดพร้าวครับ วันนี้วิ่งงานสามที่ ตึกซันทาวเวอร์ครับสูง สูงนะครับ นี่นะครับเดี๋ยวเราจะเข้าไปตึกนี้นะครับ แต่ด้านบนน่าจะถ่ายไม่ได้นะครับเพราะว่า เป็นออฟฟิศที่แบบ มีระดับนิดนึงนะครับเขาเลยไม่อนุญาตให้ถ่าย นะครับ ห้าแยกลาดพร้าวครับ งานที่สอง เดี๋ยวไปงานที่สามต่อครับอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิไปกันต่อเลยครับ แวะ การบินไทยครับรักคุณเท่าฟ้า แวะตึกการบินไทยก่อน ไม่รู้ลูกค้าจะบินไปไหนอะเนี่ย <laughs> หกสิบปีแล้วนะครับการบินไทย แวะไปซื้อตั๋วก่อนครับ ไม่รู้จะได้ไปหรือเปล่าต่างประเทศเนี่ย ไปครับเข้าไปด้านในกัน อันนี้ไม่รู้จะให้ถ่ายหรือเปล่าไม่รู้ครับเนี่ยการบินไทยเนี่ยเดี๋ยวเราเข้าไปดูครับไปครับ โครงการแกนพระรามเก้าครับ ถนนพระรามเก้า ก็จะมีห้าง ห้างหรูห้างหนึ่งครับย่านพระรามเก้า อันนี้จะมีทั้งห้างมีทั้งคอนโดมีทั้งออฟฟิศนะครับ อันนี้ออฟฟิศอย่างหรู นี่ก็บริษัทดังครับ บริษัทดัง เราน่าจะรู้กันดีครับ ทำเครื่องใช้อุปโภคบริโภคครับ ไปครับไปตามดูโครงการแกนพระรามเก้า มีห้าง มีคอนโดมิเนียม มีออฟฟิศ นะครับ เลาะกรุงฮะวันนี้ ว่างจาก ขายกาแฟช่วยแม่บ้านแล้วก็วิ่งเอกสารตัวเอง เนี่ยครับ แกรนด์พระรามเก้า ออฟฟิศอย่างหรู ระดับพรีเมียม ด้านหน้าจะเป็นคอนโดมิเนียมครับ ครับ คอนโดมิเนียม สูงครับ ถ้ามาอยู่ย่านนี้ก็ มีคอนโดมิเนียมพร้อม มีห้างพร้อมนะครับ ย่านแกรนด์พระรามเก้า อยู่ถนนพระรามเก้าครับ สี่แยกพระรามเก้า ตัดกับแยกอสมท นะครับ เมืองกรุงครับ ย่านธุรกิจอีกแห่งหนึ่ง กรุงเทพมหานคร ด้านโน้นจะเป็นช่องเก้าอสมทครับโมเดิร์นไนน์ ขอบคุณนะครับ เลี้ยวขวา ออกสู่ถนนพระรามเก้า ที่อยู่อนุสาวรีย์ชัยถ่ายไม่ได้ครับ อันนี้ ซอยนี้จะเป็น แยกพระรามเก้านะครับ แยกอสมทครับไปตามกันต่อครับ พระรามเก้าครับ เมื่อสักครู่ผมอยู่ตรงสี่แยกพระรามเก้าตอนนี้ผมอยู่ถนนพระรามเก้า ตัดกับศรีนครินทร์ นี่นะครับ ต่างระดับศรีนครินทร์ตัดพระรามเก้าครับ งานที่สุดท้าย สามที่ครับวันนี้สามที่ พันหนึ่งพันบาท โอเคครับ ได้อยู่ได้อยู่ ขอบคุณนะครับ ที่ติดตามรับชมช่องอัมพรวีรจิต วันนี้วิ่งเอกสาร สามที่พันหนึ่ง ช่วยแม่บ้านเสร็จเสร็จงานแล้วครับ เสร็จงานแล้วก็กลับบ้าน ช่วยแม่บ้านเก็บร้าน ขอบคุณครับที่ติดตามรับชมช่องอัมพรวีรจิต เพื่อนเก่าเพื่อนใหม่ครับให้กำลังใจกันไปนานๆเพื่อนใหม่ยินดีต้อนรับนะครับช่องอัมพรวีรจิต ขอบคุณครับสำหรับการติดตามเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ